โอ้ยบ่อึดยาแล้วเจ้าขึ้นรถตัวหนึ่งสองตัวสามตัวสามตัวได้
สวัสดีครับผมสวัสดีแฟนๆช่องอึดเวียก Channel นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ ตลาดนัดนะครับ โค-กระบือนะครับอยู่บ้านเทื่อมนะครับผม บ้านเทื่อมอุดรธานีนะครับ พอครับขออนุญาตครับผม ควายแม่นี่มีชื่อว่างไดครับ
บ่มีซื้อ
บ่มีชื่อเนาะพ่อเนาะ
ควายบ้านๆ
เป็นควายบ้านๆเนาะครับ
ตัวนี้ทับได้3 เดือนแล้ว
ทับอันใดไว้ครับพ่อ
บริษัทครับบริษัทมาทับให้
ปศุสัตว์นะครับ อ๋อ ปศุสัตว์ไว้3 เดือนนะครับผม ความสูงนี่สิอยู่
ประมาณ
140อยู่ครับผม เท่าที่ผมสังเกตเห็นตอนนี้140นะครับ เพิ่นมีลูก
ลูกตัวเมียครับ
เป็นลูกตัวเมียนะครับ ตัวเมีย ครับ เดี๋ยวเบิ่งผมบอกพ่อ เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับนี่
เปิดราคาไป73,000ครับ
73,000นะครับ 73,000คู่แม่ลูกนะครับ มีในท้องอีกนะครับ 73,000ผมขอเบอร์พ่อไว้นะครับ เพื่อท่านผู้ชมเพิ่นอยาก ติดต่อมานะครับ
092
092 ครับ
743
743
6533
6533 นะครับ สูงนะครับผม เดี๋ยวพาเบื้องด้านหลัง
แต่ผมเดี๋ยวบางผมว่ามันตู่นะเขาจะสร้างค่อยตู่ จะสั่งค่อยตู่
นี่นะครับ
ตอนเขามาตู่ก็ได้ เอาไปทางคน เอาไปตัวเราว่ามันตู่เลย เขาสั่งมาจะได้ค่อยตู่
เดี๋ยวมาหา ผู้โค้มต่อไปนะครับผม ผมเหลียวเบิ้งมันก็คือกันเบิดนะครับ ตอนนี้ จักตัวใดงามจักตัวใดบ่งามบาดนี้ ได้ตา ช่องอึดเวียก Channel ครับแม่
บ้า
ครับผม
ติดตามออก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะติดตามดีดี
ครับ ของแม่มีบ่ครับ
นี่จ้ะ
อยู่ห้างไหนครับแม่ ครับผมเอาไปเบิ้งเบิ้งของแม่
ขายเพิ่นแล้วเพิ่นเอาไปแล้ว
เอาไปแล้วมั้งครับ
จ้า
ขายไปแล้ว
แม่ลูก
โอ้
จังหวะ
ครับผม
เพิ่นออกซ่องอันนั้นเพิ่นไปเบิ่งติดตามมันตลอดสนุกวัน
ครับ ครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
จ้ายังมาอยู่โอ้ยมันเยี่ยมคือว่าจัดแน่อยากติดตามราคาสนุก
ครับผมติดตามราคาควายเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับผม สวัสดีครับตอนนี้นะครับผมกับต่อนะครับ มาต่อที่ โคมต่อไปนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ ห้อยยังครับผม
สวัยครับ
ห้อยสวัยนะครับพ่อมาแต่บ้านไหนพ่อ
มาจากภูแก้วครับ
กูแก้วนะครับอ๋อครับผม มาจากโตครับพ่อมื่อนี้
มา10
มา10นะครับ อันนี้ลูกเพื่อนบ่ครับ
อันนี้ลูกคน
ลูกของแม่คู่นี้เนาะครับ
ช่องไหนครับนี่
ครับผม ช่องอึดเวียก Channel ครับ
โอ้
เวียด Channel
ครับผมอึดเวียก Channel
ติดตามอยู่ครับติดตามอยู่
ติดตามอยุ่นบ่ครับครับผม เดี๋ยวมาอัปเดตราคาควายนะครับ มีซื้อบ่พ่อนี่
นะบ่ครับ
บ่มีซื้อนะครับเป็นเสื้อสายพันธุ์มาจากไหนครับ
เสื้อใส่ ข้าวบ้านเฮาธรรมดา
ไว้ไทยบ้านธรรมดานะครับผม
ไทย
แม่นี่โอ้อ้วนดีอยู่ครับผม ความสูงสีอยู่ประมาณ
สามปลาย
103ไปปลาย138นี่ครับ
มา
ครับผม
สวยดี
ครับ สวยหุ่นนะครับ รูปอายุหลายปานใดครับนี่พ่อ
ประมาณ มันสิปีกว่าประมาณนี้
ประมาณปีกว่านะครับ โอ้คนแรกเมื่อกี้ผมลืมถามว่ามาแต่ทางใด <laughs> ประมาณปีกว่าพ่อเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับ
ว่าเปิดไว้
โคมนี่
10ครับ
11 แสน
แสน
ครับ ราคาคุยกันได้อีกบ่ครับนี่
ค่าคุยกันได้
คุยกันได้อีกนะครับ ผมขอเบอร์ไว้นะครับเพื่อท่านผู้ชมเพิ่นสิโทรติดต่อพ่อ
084ครับ
084ครับผม
462
462
4947
4947นะครับผม พ่อสวัยนะครับ คือห้อยสวัย สองตัวนี้เนาะพ่อสองตัว
ตัวนี้
แม่นั่นเด้ครับ
แม่นั่น
อันนี้ลูกเพื่อนเนาะพ่อ
ว่านี่ลูก เปิดไว้70,000ครับแม่
เปิดไว้70,000นะครับ 70,000คู่แม่ลูก
นั่นเปิดไว้95,000
แม่นี่95,000แม่เดียวป่ะครับพ่อ มีลูกความ ลูกอยู่พี่นะครับ95,000ตัวแม่นี่สิ140อยู่
40ขึ้น
ครับ140ขึ้นอยู่ครับนี่ ควายทองที่ไหนแล้วครับพ่อ
ประมาณท้องที่4ที่5แล้วล่ะมั้ง
ประมาณทองที่4ที่5นะครับ นี่สามโคมเนี่ยครับพ่อของพ่อ
ชุดนั่งขายไปแล้ว
ชุดน่าขายแล้วนะครับโอ้
140,000ครับ
140,000ครับ
ตัวนี้กับแม่นั่น
เป็นคู่ของแม่นั่นบ่ครับ
สามตัว
สามตัว140,000นะครับ
กับแม่ไทยผมเนี่ย
แม่ไทยพุ่นอีกครับ
โทรให้พ่อมัน
ครับผม
เบอร์โทรให้พ่อมัน
เบอร์โทรผมบ่ครับ ครับ ครับ
ซื้อ
คู่แม่
มา120,000
ครับ
ตู้นั้นมา120,000เอาอันนั่นเอาแสนต่อ
ผู้นั้นเอาต่อ130,000บ่ขายแล้วครับครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งนะครับขายไปแล้วครับนี่ แม่นี่นะครับ
นี่แม่น
ไปแล้วครับ130,000นะครับ ครับ ขอเอาอีกบ่ให้ เพิ่นบ่ปล่อยนะครับ
ลูกดี
ครับ
บ่ปล่อย
ครับผมทรงลูกดีโอ้ลูกงามนะครับ งามครับลูก ของคนไหนครับผู้พายกระเป๋า
ครับ
อ๋อครับ ครับผม ครับ
เราสืบต่อเขาจะอีก130,000
อ๋อครับขอต่อ นี่ตัวใดเข้าตายบ่พ่อ มีอันนี้เนาะ
ตัวเดียวงามเป็นตะเบิ้งอยู่
เบิ่งอยู่สีธาตุบ่ครับนี่
จ้าพ่อแม่ว่าสิ
สิไปเบิ่งสีธาตุอีกบ่ครับ
จ้าบ่แม่นวันพุธ
ครับมื้อวันพุธ
ไปบ่
มื้อวันพุธผมบ่สะดวกครับผมงาน ครับ
คันไปเมีย
ขายไปแล้ว
คันไปเมียสิท้าหนู
ครับ
เดี๋ยวอยู่สาม
โอ้ยมีคนนี้
ไปชมครับผม ชมอีกครับ ไปแล้วครับผม เดี๋ยวหาต่อไปครับ
ทางนี้ทางนี้
ราคาหลายปานใดนี่
60 กว่า
60แกลด
60 กว่านี่ของ คุณนาป่ะครับ ครับผม ของคุณนามาแต่ทางไหนครับผมนี่ อยู่กุดจับนะครับ เขานะครับตกขั้นซ้อน งามนะครับ อัตลักษณ์ นะครับ60 กว่า ลูกบิ๊กอุทัยนะครับนะครับ ควายอายุประมาณจักปีครับ2 ปีกว่านะครับ
เขียวท่านโลนนะครับอาจารย์ นั่นน่ะเขียวท่านโลนจะคูอยู่ครับ
แขวบ้านลนนะครับ ความสูงที่อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย148นะครับ148
ยังตัวเดียวเนี่ยบ่
เอามาจากตัวครับนั่นน่ะ
ตัวเดียวครับ
มาตัวเดียวนะครับ ผม
ชมพูไม่ได้ขายแล้วไปแล้วแม่นวะกลับไป
ตาม ผู้ให้เขาเจ้าเลี้ยงเนาะเขาเจ้าว่า
ครับ
ลูกบิ๊กอุทัยว่าท่าน
ลูกพี่อุทัยนะครับครับ
ครับ ความเขาบอกตามเขานะห้อง65ว่ะ
65ครับ
สูง148
คุณนะครับผมขอเบอร์ไว้นะครับเพื่อท่านผู้ชมเป็น โทรติดต่อ
093
093 นะครับ
393
393
8929
8929 นะครับ คุณนาชื่อว่า
แม่นางจ้ะ
แม่นางนะครับผมแม่นางครับ กับ บิ๊กอุทัยนะครับ ครับ ลักษณะเด่นลักษณะพิเศษของเพื่อนมีอย่างเนี้ยครับนุ่นน่ะ ลบรถ หน้าตารอนะครับ หน้าตารูปร่างหน้าตาดีนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับรูปร่างรอ ความสูงอยู่นะครับ คันมักสนใจยังไงก็โทรมาหาหน้าเพื่อนนะครับ แม่นาง นะครับเบื้องเล็บครับ
นี่ยันเขาเป็นใหญ่เพิ่น
จ้ะ
ครับผม
เพิ่นเอิ้น40,000สั่น
40,000นะครับ
จ้ะ
40,000ของแม่บ่ครับหรือแม่มาเบิ่ง
จ้ะแม่ซื้อแล้ว
แม่ซื้อแล้วอ๋อครับผม
เพิ่นเอาไปส่งแม่จ่ายเงินเพิ่นไปแล้ว
อ๋อครับ
ซื้อไปลูกตาเลี้ยงเพิ่นว่าเพิ่นทับแล้ว
<laughs> ทับตัวใดไว้ครับผม
ทับบ้าน
ทับบ้านๆนี่บ่ครับ
ทับบ้านๆนะจ๊ะ
เจ้าเห็นพ่อบ่
ครับ
ได้
เสียสายเจ้าเนาะ
ไว้
ครับผม
พอมันครอบมันสิ
40,000ครับ ครับผม
จ้ะ
สวยงามนะครับ หน้าตา
จ้ะ
งาม เบื้องขาเบื้องเล็บครับ
งามบ่
งามอยู่ครับ
หางก็งามแม่วะ
ครับ ไปบ้านใดนี่แม่
ไปบ้านผือห้อยละจ้ะ
แม่อยู่บ้านผือนะครับ
ควายมันจะคู่ละแสนพูดอ่ะกูไม่รู้แสนสองแสนสามโอ้ยยอม
40,000นะครับ สิว่างสิปี2 ปีนี้บ่แม่ว่า
จ้ะ 2 ปีเพิ่นว่าทับแล้วสรุปเพิ่นว่าทับได้4-5
2 ปี
มื้อ
อ๋อครับ
จ้ะเพิ่นว่าทับได้
ครับ
4-5 มื้อ
ครับผม ต่อที่คู่แม่ลูกนี่นะครับ ของคุณแม่ยังครับ ควายของคุณแม่
คุณชื่อว่าไง
ให้พ่อ ครับ <laughs>
คุณชื่อแม่ยังก็ชื่อแม่ยัง
แม่ก๊อตนะครับผม
เพื่อบ้านถือนะ
แม่ก๊อตนะครับคู่แม่ลูกนี่70,000นะครับ
76,000
76,000นะครับ เว้าราคากันได้อีกบ่ครับ
ค่ะต่อรองได้
ต่อรองได้อีกนะครับผมควายสีความสูงสีอยู่ประมาณใดนี่แม่
30 บัว
ประมาณ130 กว่าอยู่ครับ
บ่ฮอดสี่แม่นบ่ตา
บ่ฮอด4นะครับพ่อ อัตลักษณ์เพิ่นสิอยู่หม้องใดนะครับ จุดเด่นครับ จุดเด่นของแม่ลูกคู่เนี่ยพ่อตา
132ได้
สี
สีผิวเพิ่นหน้าตาเพิ่นใหญ่
สี ผิวนะครับหน้าตาตาแต้มแก้มจ้ำมีอ่องข้อนะครับ อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับผม
สีผิวเพิ่นมันออกสีเหลาสีนั่น
สีผิว ครับ จะออกขาวๆลูกเพิ่นก็งามนะครับ แต่ว่า คันไปขุนขึ้นอีกอ้วนๆกว่านี้เฮาสิเป็นตาเบิ่งนะครับ ครับผม65บ่หรือ75
70 76
76ค่ะ
76 76นะครับ ผมขอเบอร์ไว้นะแม่ เพื่อถ้าท่านผู้ชมเพิ่นติดต่อมา084นะครับ
084 6107
6107
525
525นะครับบ้านอยู่บ้านมาแต่บ้านใดครับ
ค่ะ บ้านผือค่ะ
อยู่บ้านผือเล่นบ่ครับอ๋อครับ
ค่ะ
ของไผนี่พระเอก บ่รู้ มาเบิ่ง
87,000
87,000นะครับผมมาเบิ่งบักเถิกนะครับ
สูง148
148นะครับ 87,000นะครับเป็นสายมาจากไหนนะครับเสี่ย
มันช่วยบ้านเขาเนี่ย
ควายบ้านนี้เนาะครับ
แต่ว่าเพิ่นเอา สายตัวนี้ผมมาทับแม่มันแต่ว่าพ่อก็บ่ได้ถาม
อายุหลายปานใดครับ ควายนะครับ บ่ถึง4 ปีนะครับ ตัวใหญ่นะครับ3 ปีกว่านะครับ จุดเด่นของเพิ่นคือ ข้อกับใหญ่ ข้อใหญ่ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ148นะครับ
เอาได้เบิดมือ
เบาราคาไปเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้นี่
87,000
87,000นะครับผม
พ่ออยู่บ้านดูนี่ใกล้ๆนี่
พ่อยังครับผมบ้านดู
พ่อสมคิด
พ่อสมคิดนะครับ
บ้านดูเนี่ย
บ้านดูนะครับ
บ้านดูบ้านขาว
ผมขอเบอร์ให้นะครับพ่อที่ท่านผู้ชมเพิ่นสนใจ
093อ่ะ
093นะครับ
228
228
4467
4467นะครับ โอ้งามนะครับ เบื้องแข้งเบื้องขาเพิ่นใหญ่นะครับโอ้เผา ราคานะครับ
87,000
ราคา 87,000นะครับ
มีตัวทอดอกนี่ แม่นจ้านี่ลูกมันน่ะ นี่ลูกตัวนี้แล้วเนี่ย
ลูกตัวนี้นะครับ
ลูกชายมัน มันมาน้ำพ่อกับลูก
แม่มันเนี่ยครับ
แม่มันเขาบ่ให้มา
แม่มันบ่ให้มา
แม่บ่ให้มา
ขายแต่ลูก
เออ
พี่ลูกชายนะครับเบิ่งเขาครับ จักปีนี่ครับ
ว่าอันสิส้น2 ปี ฮะนี่ แล้วจะไปขอมาให้
2 ปี ลูกนี่เว้าราคาไปเท่าไหร่ครับ
ราคาห้อง35
35นะครับ
ห้อง ต่อได้บนมือ
ต่อได้เบิดเมื่อ
ต่อได้บนมือ
<laughs> ครับผม
แต่ว่าลูกผิวดีก็พอ
ลูกผิวดีก็พอครับ อัตลักษณ์ก็ชัดเจนนะครับ มีขวัญพร้อมครับ ขวัญหาบเงินหาบคำ
ด้านสนามควายนะครับท่านเจ้าของรถนะครับ 6715อุดรธานีรถปิกอัพนะครับ รถของพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับรถท่านใดนะครับช่วยขยับรถของท่านจะน้อยนะครับช่วงเช้าๆนะครับ รถของท่านจอดขวางทางอยู่นะครับ
ยังบ่ได้ขายนะครับ ติดตามชมควายดอนครับเว้าราคาไว้หลายปานใดนะครับพ่อ
ว่า84
84นะครับ 84ท้องว่างบ่ครับหรือจะเดือนแล้วครับนี่
ท้องได้5 เดือน
ท้อง5 เดือนนะครับ
จ้างหมอเขามาเอ็กซเรย์เซาเบิ่งอย่างดี
อ๋อครับ 5 เดือนนะครับควายท้องเที่ยวใดแล้วครับพ่อ
5 เดือน ฮะ
ท้องเที่ยวใดแล้วครับ
เบิ่งมันก็สิห้อง ที่สามไปนี่แหละ
ท้องที่3นะครับประมาณท้องที่3นะครับ ความสูงสิอยู่ประมาณ130
เอาวัดเลยเอาวัดเลยวัดเลย
ครับครับผม ปล่อยวัดในเบื้องนะครับ
วัดเลยวัดเลย
เออเอามากรอกก่อนล่ะเวลาเราสิไปรถมันจะเอาไปส่งมันก็ได้
ไทยหน้าไทยหลังเลยนะ
ครับ
ไปส่งที่ไทยบุคคลนั่นล่ะ
130เท่าไหร่ วัด
เพราะว่า ประมาณ134 เออ ขึ้นให้กันนะ
ครับผม134 35นะครับได้นะครับ
เอา
134
ไทยทั้งไทยบ่ทั้งไทย
ครับผม ทายอยู่ครับ
เอาไทยไทยน้ำเอาให้เพิ่นเว้นเลย
ครับ
รถนะครับ ของทหาร6148ถึงกันกับเรือนะครับ รถของท่านใดนะครับเรือท่านใดไปหารถนะครับ รถลงผู้ขายวัวกันช่วงเช้านะครับคนถ่ายอยู่นั่นนะครับ
พ่ออยู่บ้านไหนเนี่ยครับ
อยู่หนองบัวลำพู
อยู่หนองบัวนะครับหนองบัวลำพูบ้านเสาเล่า
บ้านเสาเหล่า
เสาเล่าหนองบัวลำพูมีเบอร์ติดต่อป่ะครับพ่อเพื่อท่านผู้ชมเพิ่นสนใจ
เอาเบอร์โทรมีอยู่
ครับผมฝากไว้
087
087นะครับ
95
95
40
40
852
852นะครับ
พ่อใหญ่ยาว
พ่อใหญ่ยาวนะครับ
บ้านเสาเหล่า
พ่อใหญ่ยาวบ้านเสาเล้านะครับ
แต่ว่าควายงามอยู่บ้าน
ควายงาม
มีหลายตัว
อยู่บ้านมีอีกไหมครับ
มี แม่ลูก
ครับผม ถ้าสนใจนะครับค่อยถ้ามีโอกาสผมจะไปหาอยู่คอกนะครับ ครับผม กันหาอยู่คอก หาเจ้าของกัน บ่พ้อเจ้าของนะครับ
เอาแล้วกันแล้วว่านั่นน่ะว่านั่นน่ะ
สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่กับพ่อยังครับ
พ่อก๊อตบ้านผือ
พ่อก๊อตบ้านผือนะครับ
ครับ
มาจากตัวครับนี่
มา10 ตัวครับ
มา10 ตัว ขายไปแล้วจากตัวครับ
ขายไป2 ตัว
ขายไป2 ตัว
3 ตัวขายไป3 ตัวแล้ว
ครับ เราไปชมควายงามนะครับ
ครับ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 
ครับ ว่าเช่นทางนี้นะครับ
ครับครับ
โอ้โห เหนื่อยเหนื่อย งัวมาปนกับควายแล้วมันง่าย
เอาจะเอาเด้อเงินนะ
เดินเดิน
ต้องเอาเด้อ
เอาบ่
75นะ
ขอเพราะว่าเพิ่นสิมา
นี่หลักเบื่อมันหลายม้วนอ่ะ เอาให้ทายเลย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 
ครับผม มาชมควายตอนครับผมเบิ้งแม่นี่เป็นตาเบิ้งนะครับ เป็นตาเบิ้งครับท่านผู้ชมครับ มีซื้อให้บ่ครับนี่พ่อ
น้องบ่มีซื้อบ่ได้
บ่มีซื้อนะครับ
บ่นั่นเรื่องไปธรรมดา
ควายอ้วนดีนะครับ
ครับ
อ่างใหญ่ ขาแข้งขาดีครับ ท้องว่างบ่ครับหรือว่ามีลูก
มีลูกครับ
จักเดือนประมาณจักเดือนครับ
ประมาณ 4-5 เดือนนี่ละ
ประมาณ 4-5 เดือนนะครับ
ครับ
ประมาณ 4-5 เดือนมีลูกมานำครับนี่หรือว่าขายตัวเดียว
ขายออก
ขายออกไปแล้วมั้ยครับ บอกราคาไว้เท่าไหร่ครับแม่นี่
65,000
65,000นะครับราคาเป็นตาฟังครับผม บอกข้าวเพื่อนกับไงนะครับ งามครับ งามงามงาม ครับ เรื่องหน้าตาครับ หน้าตางาม หลัง ครับ พ่ออยู่บ้านผือนะครับ ผมครับ
บ้านผืออยู่บ้านผือ
ครับ ผมขอเบอร์ไว้นะครับเพื่อท่านผู้ชมเพิ่นสนใจ
086
086ครับ
2290
2290
328
328นะครับ
บ้านผือพ่อก๊อต
พ่อก๊อตบ้านผือนะครับ เพิ่นมีหลายตัวอยู่นะครับ
ครับ
มีตัวใดเปิดราคาอีกบ่พ่อ
มีอยู่บ้าน150,000
อยู่บ้าน150,000
ครับ
อยู่น้ำมูนี่นะครับ
อยู่น้ำมูนี่ตัวละ 7-8 หมื่นตัวละ 70,000 กว่าเนี่ยดึงมา
ครับผม
ขึ้นไปรถ500รถครับ
ดากเพิ่นก็งามนะครับ ครับสำหรับคลิปมื้อนี้นะครับ อัปเดตราคาควายนะครับของช่องอึดเวียก Channel นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับ ที่ผมออกมาเบิ่งที่ตลาดนัดนะครับ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์นะครับ ตลาดนัดบ้านเทื่อมนะครับ บ้านเทื่อมบ้านผืออุดรนะครับผม นะครับคลิปแรกนะครับอาจสิยัง นะครับติดติดขัดขัดๆนะครับ แน่จากหน่อยก็ขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ครับผม ถ้ามาคลิปของผมนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กดติดตามให้นะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผม ออกมาหาถ่ายคลิปนะครับ ให้ได้ เบิ่งได้ชมกันนะครับ ผมสำหรับมื้อนี้นะครับคลิปอัปเดตราคาควายนะครับ ผมก็ ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ